สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้า ถ้าคุณมีเงินแสนต้นๆ แต่อยากได้รถยนต์สักคัน ในหัวของคนทั่วๆไปก็คงจะเป็นรถอีโคคาร์มือสอง แต่ถ้าคุณอยากได้รถที่คันใหญ่ขึ้น นั่งสบายขึ้น เครื่องยนต์แรงขับสนุก ผมมีตัวเลือกให้คุณครับ นี่ครับ Chevrolet Lumina สำหรับรถ Lumina นะครับในเมืองไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเคยสั่งเข้ามาเนี่ยจากออสเตรเลียเนี่ยเป็นล็อตเล็กๆนะครับอยู่ไม่มากนะฮะความรู้ของผมเกี่ยวกับ Lumina เนี่ยอาจจะไม่มากพอ อันนี้ต้องคุยกับเจ้าของรถโดยตรง ขอเชิญคุณกันครับสวัสดีครับคุณกัน
สวัสดีครับอาจารย์
เป็นไงคุณกันเป็นเจ้าของรถ Lumina มากี่ปีแล้ว
เข้าปีที่ 5 แล้วครับผม
เข้าปีที่ 5 แล้วจุกจิกกวนใจไหมฮะ
ครับ ไม่นะครับ จริงๆ เก็บงานรอบแรกจบทีเดียว แล้วก็ใช้กันยาวๆครับ ใช้ประจำทุกวัน
เราต้องบอกก่อนนะในคลิปนี้เนี่ยคุณกันไม่ได้จะมาขายรถนะ
ไม่ขายฮะ
เพียงแต่ว่าผมเนี่ยแค่อยากจะนำเสนอทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากจะเล่น
ครับ
Lumina นะครับ
ครับ
Lumina นี่ในเมืองไทยเนี่ยมีกี่เครื่องยนต์ครับ
มีจริงๆมันมีรุ่นย่อยเยอะแต่เข้ามาในไทยแค่สองรุ่นหลักๆนะครับ คือตัว 3.8 กับ 3.6 ครับผม
3.8 แรงกว่า 3.6 ป่ะเนี่ย
จริงๆ 3.6 แรงกว่าครับ เพราะเครื่องมันใหม่กว่า
เหรอ
แล้วก็เบากว่าครับจำนวนวาล์วเยอะกว่า
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 6 สูบ V6 นะ
6 สูบ V6
12 วาล์วป่ะ
ครับผม
อ๋อแต่ถ้าเครื่องเป็นไอ้ 3.6 เนี่ยคันนี้คือ
ครับผม
3.8 นะครับ
ครับ
3.6 เนี่ยเป็น 24 วาล์ว
ครับผม
อ๋อ คันนี้มีกี่แรงม้าครับเนี่ย
จากโรงงาน 205 ครับผม
205 แรงม้า
ครับ
และ 3.6 อ่ะ
3.6 มันจะขึ้นไป 235 แรงม้าครับผม
โอ้235 แรงม้าเลยเหรอ
แต่ก็มีอย่างที่ออสเขาก็จะไปดันกันต่อเพื่อไปขับแข่งกันต่อเงี้ยครับผม
อ๋อแต่งไปแต่งเพิ่ม
ใช่ครับผม เพราะอย่างตัว V6 เนี่ยถ้าตัวที่ออสมันจะบางตัวมันจะมี supercharge มาด้วยเลยครับผม
คือต้องบอกก่อนนะฮะในเมืองไทยเราเรียกว่า Chevrolet Lumina นะเพราะว่าตัวแทนของบ้านเราคือ Chevrolet นะฮะ
ครับ
นำเข้ารถคันนี้ด้วยโควต้าจากออสเตรเลีย
ครับผม
แบ่งรถมาขายที่ออสเตรเลียเนี่ยใช้ชื่อรถนี่ว่า
ใช่ครับ
Holden
โคโมดอร์ครับผม
Commodore นะเพราะฉะนั้นเวลาจะไป search หาอะไรเนี่ย
ต้อง search ว่า
ต้อง search ในชื่อว่า
Holden Commodore
Holden Commodore นะฮะอย่าไป search Chev Lumina นะฮะในโลกนี้หาไม่เจอนะฮะเจอก็เจอเป็นรถในอเมริกา
ไม่เจอ โซนอเมริกาใช่
ซึ่งมันไม่เหมือนกับรถเรา
ครับผม
นะตัวท็อปของตัวนี้ในออสเตรเลียใช้เครื่องอะไร
ครับ เป็นเครื่อง LS1 ครับผม
เครื่องเดียวกับ Corvette
ใช่ครับผม
เครื่องเดียวกับ Camaro เลยนะเครื่อง V8 นะฮะ
ครับผม ครับผม
ซึ่งถ้าใครคันนะ ก็เอาเครื่อง V8 มาลงได้นะฮะ
มีคนทำด้วยครับบ้านเรามีอยู่คันหนึ่งฮะ
บ้านเรามีคันหนึ่ง
ครับผม
ข้อดีของรถคันนี้นะคือเป็นรถเครื่องขับหลังครับ เพราะฉะนั้นลงเครื่องง่าย มีใครเอาไปลงเครื่อง UZ นะ
มีครับแต่ก็ เครื่องเดิมมันอึดอยู่แล้วนะครับผม
เหรอแล้วตอนได้มานี่ได้มาตอนกี่โล
ผมได้มาตอน 40,000 ครับ 40,000 โลครับผม
40,000 โล 5 ปีที่แล้ว
ครับ
ปัจจุบันนี้วิ่งไปกี่หมื่นแล้ว
ขาดพันเดียว 200,000 แล้วครับ
ขาดพันเดียว200,000นะแต่199,000นะโอ้โห
ครับผม ก็ใช้ชีวิตประจำวันกับมันเลยครับหลายคนก็บอกโหใช้จริงๆได้ทุกวันผมบอกไม่จุกจิกฮะ
เครื่อง 3.8 ลิตรนี่ทำกระเป๋าตังค์เป็นรูป่ะ
ยอมรับตรงๆว่าคันนี้ผมติด LPG มาดมแก๊สมา
อ๋อ ลมแก๊สมานะฮะ
ครับแต่ด้วยตัวน้ำมันมันเองมันก็ไม่ได้กินครับก็อยู่ที่ประมาณ9โลลิตรในเมือง
9 โลลิตรในเมือง
ครับผม
เฮ้ยดีกว่าที่คิดนะ
สบายๆครับ
เป็นไงบ้างวิธีการในการ service ของมันในปัจจุบันนี้เราทำยังไง
จริงๆส่วนมากทำเองครับไปอู่ไหนก็ได้ที่จิ้มคอมได้ครับผมก็ไม่รู้
แล้วเวลาไปจิ้มคอมเนี่ยเชฟ search คำว่า Chevrolet Lumina มันขึ้นเหรอ
ไม่เจอครับผม
ต้อง search คำว่าอะไรอ่ะ
ต้อง Holden Commodore อย่างตัวนี้คือ VY ใช่ไหมตัวนี้จะรหัสถ้าเรายึดตามของ
อ๋ อ
Holden ก็จะเรียกว่าตัว VY นะครับผม
VY
VY ครับผม
VY นะโอเค
ผมว่ามัน reliable มากๆเพราะว่าอย่างที่ออสเขาใช้บางตัวเป็นแท็กซี่ครับเพราะฉะนั้นเหมือนเราคิดภาพเราหาอะไหล่อัลติสในไทยครับอะไหล่ที่ออสเยอะมากทั้งมือสองแล้วก็
โอ
after market นะครับใน้ราคาที่ถ้าเรารอได้สั่ง eBay มาเนี่ยราคานี่ถูกกว่ารถญี่ปุ่นบ้านเราอีกครับ
อันนี้แสดงว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะฮะ
ครับผม
ดีกว่าที่คิดนะเดี๋ยวขอดูเครื่องหน่อยไหมฮะ
แต่ว่า ได้ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะขอเชิญกันครับเฮ้ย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 ทำอะไรทำอะไร
โอ้โชคมันเสียครับอาจารย์
โอ้โหตกใจคิดว่าจะมาตีผมนะฮะ
ครับ ผมมาดีครับอาจารย์
โอ้มาดีนะมาดี
ครับผม ขออนุญาตนะครับ
คือรถรุ่นนี้เนี่ยมันใช้ strut ในการค้ำนะเพราะฉะนั้นถ้า strut เสียเนี่ยเราก็ต้องพึ่งไม้เท้าตี
ไม้
strut นะฮะ
ครับผม
โอ้ยเครื่องดูน่ากลัวนะ ดูเมกันน่ะ V6 3008 ส่งพลังทีเดียวฮะ นี่ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโต้4 speed
4 speed ครับแต่ว่าถ้าตัว
4 speed แต่
3.6 นะฮะมันจะเป็น5 speed แล้วมี paddle shift
โอ้
ครับผมก็จะขับสนุกกว่าขึ้นไปอีกฮะ
เนาะ paddle shift ที่เป็นไอติมใช่ไหม
นั่น paddle pop <laughs> อร่อยเลย
อ่ะ อ๋อ
สปอนเซอร์ต้องมานะ
ดูห้องโดยสารกันนะฮะนี่ครับก็นะเราก็จะเห็นว่าร่องรอยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีอยู่นะรถใช้งานนะฮะคือคุณภาพของวัสดุของรถจากค่าย Chevrolet เนี่ยก็อาจจะสู้รถระดับพรีเมียมจริงๆ อย่าง Benz BM Audi อะไรนี้อาจจะสู้ไม่ได้นะฮะแต่ในราคาแสนกว่าบาท รถคันนี้เนี่ยมี Cruise Control มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับแต่โอเคเครื่องเสียงเดิมถอดออกไปแล้วเพราะฉะนั้นปุ่มนี้ใช้ไม่ได้นะฮะแล้วก็ในแอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะ ไฟก็เป็นไฟอัตโนมัติด้วย แสนกว่าบาท คุ้มค่านะฮะเนี่ย เมื่อกี้คุณกันก็บอกรถคันนี้เนี่ยมีลูกเล่นเอาไว้อวดชาวบ้านนะฮะ คือที่วางแก้วครับ โอ้โห เท่จริงๆ นี่นะฮะ อันนี้เราไม่หันโลโก้ให้นะฮะ เพราะถ้าหันโลโก้ให้นะฮะ
อมอนเซนะฮะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะฮะ คุณกันบอกว่าสามารถจะไปซื้อเป็น option นะฮะของรถ Holden นะครับ ในรุ่นพวกซิ่งซิ่งเนี่ย ถอดตรงนี้ออกนะครับ แล้วเปลี่ยนจะเป็นติดตั้งเกจวัดได้นะสำหรับรถใครที่ต้องการดูแนวซิ่งนะฮะก็จะเป็นเกจเสริมให้ได้ครับ จุดที่น่าสนใจของการออกแบบรถคันนี้เนี่ยก็คือตำแหน่งช่องแอร์ครับ เราจะเห็นช่องแอร์ติดกับแดชบอร์ดเนี่ยจนชินตาแล้ว แต่คันนี้ช่องแอร์ติดกับประตูครับ นี่ จริงๆมีแอร์เนี่ยเป่ามานะ เป่าตรงนี้เข้าอันนี้ออกตรงนี้ฮะ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่แปลกตาดีครับ เบาะของรถคันนี้นะครับ ก็ปรับนี่นะครับ เดินหน้าถอยหลังนี่ก็เป็น manual นะฮะ ใช้มือล้วงระดับแบบตามแบบปกตินะครับ แต่มันมีปุ่มตรงนี้ฮะ นี่ อันนี้ใช้กระดกเบาะนะฮะ นี่ มีอะไร detail อะไรแปลกๆนะฮะ ส่วนการปรับเบาะเนี่ยให้เอนเนี่ยนะครับ ใช้ลูกบิดครับ ก็จะค่อยๆ ปรับได้ละเอียดนะฮะ ใช้ลูกบิด ก็จะเป็น detail ที่ น่าจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดหนึ่งนะฮะ และอย่างที่ว่าไปนะครับ รถคันนี้เป็นรถขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่นะฮะ เรามาดูกันว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยนั่งสบายแค่ไหน อย่าลืมนะผมสูง 186 นะฮะ โอ้โหเบาะหลังนุ่มๆอ่ะ ก็เข่าก็เฉียดเบาะนะฮะ ก็ถือว่านั่งสบายนะฮะโอ้โหเบาะหลังนุ่มมากเลย นุ่มกว่าเบาะหน้านะ นั่งสบายนะ นุ่มไม่เท่ากัน ดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ จะคิดว่าเป็นข้อเสียก็เป็นไปได้นะ คือกระจกด้านหลังเนี่ย มันลงไม่สุด <laughs> นะมันเป็นดีไซน์มันนะมันลงไม่สุดมันลงอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นอยู่ข้างหลังเนี่ยจะเอามือออกมาข้างนอกเนี่ยลำบากหน่อย มันมีความประหลาดในเรื่องการออกแบบของรถคันนี้อยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือวิธีการเปิดท้ายรถครับ ธรรมดารถการเปิดท้ายรถของรถเราเนี่ยมันจะอยู่ข้างเบาะนั่งบ้างข้างอะไรบ้าง แต่คันนี้เนี่ยเหมือนคนออสเตรเลียเนี่ยเขามีวิธีคิดเรื่องการเปิดท้ายรถไม่เหมือนใครในโลกนี้ฮะเขาซ่อนไว้ในนี้ฮะ นี่ฮะปุ่มนี้ฮะ <laughs> ประหลาดจริงๆครับ ดังที่รู้กันนะฮะ เมื่อกี้คุณกันบอกว่ารถคันนี้มันดมแก๊สนะฮะติดถังแก๊สมา ปัญหาของรถยนต์ที่ติดถังแก๊สก็คือถังแก๊สมันกินที่จนไม่เหลือที่ไว้ทำอะไรเลยนะฮะ เรามาดูกันครับว่าท้ายรถคันนี้เนี่ยใส่ถังแก๊สไปแล้วเหลือที่ไหม แต่ดูจากโหงวเฮ้งแล้วนะ น่าจะเหลือมาดูครับ โอ้โห นอนได้เลยฮะอย่างนี้ยังเหลือนะฮะ
ถังใหญ่สุดแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ นี่ถัง LPG
ครับผม
โอ้โห ยังได้นะ ยังมีที่ไว้นอนได้หนึ่งคน อะไรอะไรก็ดูดีไปหมดครับ มีอย่างหนึ่งนะครับ ที่ดูแล้วจันไรจันไรนะฮะของรถคันนี้ กุญแจฮะ เขาว่าเป็น defect นะฮะ พังทุกคัน นะสารรูปนั้นดูไปก็คล้ายๆกับพันผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกนะฮะ อันนี้นะครับเขาว่ากัน eBay มีขาย 300-400 บาทนะฮะ ว่ากันว่า 300-400 บาทนะ เจ้าของมันยังไม่เอาไปเปลี่ยนเลยฮะ
เปลี่ยน3รอบแล้ว
อ๋อจะบอกว่าเปลี่ยน3รอบแล้วครับ ยังไงก็ต้องเอา7สี7ศอกเหมือนเดิมนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูเลยดีกว่าครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็มาลองขับนะครับ เจ้า Chevrolet Lumina หรือที่ในโลกนี้เขารู้จักกันในชื่อของ Holden Commodore นะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง V6 3008 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันวิ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดต้นเนี่ยดึงหนักนะ
ครับ
ดึงหนัก ดึงหนัก ได้เลย นี่4เกียร์นะ แต่ว่าแรงบิดมันดี
ครับ
นะ
ได้ torque ให้ด้วย
ไปได้ สบายๆ โอ้ torque เหลือๆเลย โอ้ใครชอบรถใหญ่รถเร็ววิ่งนิ่มเนี่ยคันนี้ใช่เลยนะเนี่ย ใช่เลย โอ้เสียงเครื่องก็นุ่มนวลดีนะ ไพเราะนะ มีดูดีมีคลาสมีระดับ ใช้ได้ เฮ้ยช่วงล่างก็โอเค เฮ้ยแสนกว่าบาทอะ
ผมว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มครับ
บ้าไปแล้วแสนกว่าบาทรถวิ่งดีขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เนาะ
ครับ
มีกระจุกกระจิกอะไรนิดหน่อยก็เก็บกันไป
ครับ
นะฮะโอ้โหแสนกว่าบาทวิ่งอย่างหล่อ โอ้วิ่งดีนี่วิ่งเป็นทางไกลๆสบายๆเลยนะ
ครับ
แล้วปัญหาเรื่องอะไรต่างๆก็
จบ
จริงๆแล้วก็จบๆนะเพราะว่ารถคันนี้นี่เหมือนการบอกผมว่าอยู่ในออสเตรเลียเนี่ยมันถูกใช้เป็นรถแท็กซี่นะ
ครับผม
แท็กซี่บ้านเขาเครื่องใหญ่ๆนะ
ใช่ครับ
โอ้วิ่งดีนะ
คืออะไร
กระจกทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ตรงคอนโซลกลางนะฮะก็ใช้งานง่ายนะฮะ
ครับ
แม่ดีนะเฮ้ยแม่ปิดข้างปิดข้าง โอ้นี่รถหน้าตาแบบรถยุโรปนะแต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ฝั่งขวาแบบรถญี่ปุ่นนะฮะ ช่วงล่างต่อไปทางนิ่มนะ เวลาเข้าโค้งอะไรต่างๆเรามีการโคลงตัวนิดหน่อย
แต่ถ้าตัวรุ่นในไอตัว S นะครับมันจะหนึบกว่านี้แล้วก็
ตัว 3.6 เลยฮะ
ครับผมแต่จะแข็งกว่านี้นิดนึง
อ๋อ
ถ้าตัว LTZ เนี่ยฮะมันจะเป็น
ตัวนี้ชื่อรหัสอะไรนะ VY ใช่ไหม
VY ครับ
แล้วตัว 3.6 มีรหัส
VZ
VY เหมือนกัน
VZ
อ๋อ VZ นะ
คือไอพี่น้องมันจะมี VX VY แล้วก็ VZ นะครับตัว V นี่ก็รหัสไอ้รถขับหลัง
VX VY Z
GM มาเลยครับ
อ๋อ
ความหมายมันส่วน ผมก็เลยเคยถามเขาว่าเอ๊ะถามพวกเพื่อนๆกันว่าแล้วไอ้ X Y Z เนี่ยเขาบอกแค่มันรันต่อกันแค่เนี้ยฮะ
X Y Z เป็นวงดนตรีฮะ
โอ้โหอาจารย์ เกิดไม่ทัน
<laughs> ใช้กีตาร์ไม้ฮะ กีตาร์ปลอม <laughs> โอ้ยสบาย การทรงตัวอะไรต่างๆ ใช้ได้เลยนะเนี่ย วิ่งดีจริงๆ เอาเป็นว่านะฮะสำหรับคนที่ มองหารถคันใหญ่นะฮะ นั่ง 5 คนสบายๆ เบาะนุ่ม แอร์เย็น ช่วงล่างนิ่ม นะ เครื่องใหญ่นะเครื่องใหญ่นี่สำหรับคนบางคนก็ ไม่มีปัญหานะแต่อันนี้เป็นรถขับสนุกเลยนะ
ครับ
แรงดีแรงบิดดีเหลือเกิน ใครที่แบบเคยชินกับรถเครื่อง 1,500 อะไรมาตลอดชีวิต มาลองคันนี้ดูฮะ นะ Chevrolet Lumina 3.8 หรือ 3.6 ราคาไม่หนีกัน นะ วิ่งมันทั้งคู่นะฮะ โอ้นี่ตัวนี้ 205 แรงม้ายังวิ่ง สนุกขนาดนี้ แล้วถ้า 235 แรงม้าเกียร์ 5 สปีด จะขนาดไหน นะ ก็ถือว่าสุดยอดคุ้มค่าเงินจริง ๆ นะฮะ แต่ก็ต้องทำใจนะกุญแจ เจ็ดสีเจ็ดศอกกันไป
ครับ เป็นอะไรที่ต้องเป็นอะไรฟุ่มเฟือยครับผม
อะไรฟุ่มเฟือยกุญแจคืออะไรฟุ่มเฟือย
โคตรจี้เลยครับอาจารย์
คือดอกเนี่ยเก็บไว้ได้แต่ว่าเปลือกอะต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ
ครับ ใช่ พวกชิปอิโมมันก็ย้ายใส่กันเองได้จน้
โอ ยตายแล้วมึงเอ้ย
ถามคนขับดูไม่ได้ทำเป็นทุกคนนะย้ายกัน
โอ้โห โอเคนะครับวันนี้นะครับสำหรับรถดีชี้เป้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณกันมากนะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับรถ Chevrolet Lumina นะฮะรถดีที่ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋านะครับ ถูกใจคนชอบรถเครื่องใหญ่แท้ๆเลยนะฮะ แล้วถ้าจะบอกอีกความลับนะครับ คือสามารถไปเอาเครื่องรถคอเวตมาลงได้ด้วย โอ้โหรับรองสนุกจริงๆ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดึงเลย